ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระพุทธเจ้าสอนสองอย่างง่ายๆ สอนให้ละอย่างหนึ่ง แล้วก็สอนให้ทำอย่างหนึ่ง หลังจากเราบวช กรรมฐานห้าท่านสอนก่อนสรณะและศีล สอนก่อนพระไตรสรณคม มาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองดูสิว่า มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถึงได้สอนก่อนสรณะและศีล ข้องดเว้นต่างๆมาพูดทีหลัง
คณะที่มาจากกรุงเทพเป็นยังไง ที่ไม่เคยมานอนวัด ที่ไม่เคยมานอนวัดเป็นยังไงแต่มานอนวัด ฝนตกเป็นอย่างนี้เนี่ย ตั้งแต่เดือน เมษามา ตกตกหยุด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 ตกตกอยู่อย่างนี้เนี่ย ผ้านี่ต้องรอไว้สักเดือนมีนา พอเมษามาฝนก็ตกแล้วไปซักผ้าเดือนมีนาเดือนเดียว พอฝนตกก็ไม่มีแดด ถึงไม่ตกก็ไม่แดด ธรรมดา เวลาเข้าพรรษา เราจะดูดาวได้ดูพระจันทร์ได้ มาอยู่ท้องภูมินี่ลืมหมด ตำราดูดาวก็ลืมหมด ตำราดูพระอาทิตย์ก็ลืม เพราะมันไม่เห็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ก็ไม่เห็น เราจะกำหนด จากพระอาทิตย์ หรือจะกำหนดจากดาว หรือพระจันทร์ ไม่ว่าจะมาดูดาวเลยพระจันทร์ไม่ว่าจะมาดูพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ยังไม่เห็น กี่วันมาแล้วไม่เห็นพระอาทิตย์เลย มันจะเริ่มต้นที่เขาว่ามีพายุจะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสี่สิบห้านู่น ยังไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ คือบางทีก็เห็นว่าตอนเช้าหน่อยหนึ่ง พอตอนบ่ายมาก็ไม่เห็นอีกแล้ว ตำราดูพระอาทิตย์ก็เลยไม่รู้จักว่ามันกี่ทุ่มกี่โมง กลางคืนดูดาวก็ไม่เห็น ดูพระจันทร์ก็ไม่เห็น ตำราดูดาวสมัยก่อนจะใช้การดูดาว เป็นหลัก มาทุกวันนี้ดูไม่ได้ ไม่มีดาวให้ดู ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูไม่มีพระจันทร์ให้ดู อาศัยนาฬิกานาฬิกาไฟฉายนาฬิกาถ่าน นาฬิกาตัวเลข การเตรียมการ การเตรียมการสำหรับที่จะเดินทางต่อไป ในภพข้างหน้า ภาษาบาลีเขาว่ากามาวจราธัมมา รูปาวจราธัมมา อรูปาวจราธัมมา นรูปาวจราธัมมา กามจราธัมมานี่กามภพนี่แบ่งเป็นสอง แบ่งเป็นอบายภูมิสี่ แบ่งเป็นสักกรรมวจรสวรรค์ นี่เรียกว่ากามภพ รูปภพ ไม่แบ่ง อรูปภพก็ไม่แบ่ง ณรูปภพก็ไม่แบ่ง แต่บัดนี้เราตกอยู่ในกามภพ เราดึงตัวออกจากกามภพ ไม่ได้ ถ้าเราดึงตัวของเราออกจากกามภพได้ มาอยู่ในรูปภพ มายึดเอารูปเป็นที่ตั้ง ในการพิจารณา รูป ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ รูปประกอบไปด้วยอาการต่างๆ มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง มีเนื้อมีเอ็นมีกระดูก เรามายึดเอารูปนี่เป็นอารมณ์ ละลายลงไปให้เห็น เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ละลายลงไปให้เห็นเป็นอาการต่างๆ ให้เข้าใจตามความเป็นจริง เราเรียนกรรมฐานห้ามาอย่างพระที่บวชเป็นพระ อุปัชฌาย์สอนผมขนเล็บฟันหนัง เรารับปากพระอุปัชฌาย์ว่าอามะพันเต เราจะปฏิบัติตัวตามพระอุปัชฌาย์ สอน ไม่ว่าจะสอนเรื่อง ผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันเรื่องหนัง เราจะปฏิบัติตัวตามพระอุปัชฌาย์นะ พอเราบวชมาแล้วเราลืม ลืมคำสั่งของพระอุปัชฌาย์ สอนให้เราดูผมดูขนดูเล็บดูฟันดูหนัง ให้เห็นตามความเป็นจริง หลังจากเราบวช กรรมฐานห้า ท่านสอนก่อนสรณะและศีล สอนก่อนพระไตรสรณคม มาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองดูที่ว่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถึงได้สอนก่อนสรณะและศีล ข้องดเว้นต่างๆมาพูดทีหลัง ก็อย่างบัณฑิตสามเณร เขายังไม่รู้จักข้องดเว้นเลย เขาเห็นผมลงไปถูกดิน ก็มันเป็นเนื้อเดียวกันกับดิน เขาก็เห็นตามความเป็นจริง จิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคเลย แล้วทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้เลย จะเป็นบัณฑิตสามเณรนั่น ฉะนั้น การดูกรรมฐานห้า หรือการพิจารณากรรมฐานห้า เราจะต้องให้ความสำคัญ กับพระอุปัชฌาย์ หรือกับอาจารย์ที่สอนกรรมฐานให้ ถ้าเราดำเนินตามแนวทางอันนี้ มันจะมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสตรงไหน มันจะมาโต้แย้ง เพราะเราเห็นตามความเป็นจริง ธาตุดิน ดินก็มีอยู่ทั่วไป ธาตุน้ำก็มีอยู่ทั่วไป ธาตุลมก็มีอยู่ทั่วไปธาตุไฟก็มีอยู่ทั่วไป อากาศธาตุวิญญาณธาตุมันก็มีอยู่ทั่วไป ถ้าเราเห็นว่ามันแยกออกเป็นส่วนๆขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกออกจากกันเป็นส่วน เมื่อเราแยกออกเป็นส่วนได้ จิตของเราก็เป็นอิสระได้ รูปไม่มาทับ จิต ไม่เข้าไปตั้ง ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ไม่เข้าไปสมมุติ เห็นตามความเป็นจริงของสมมุติ สมมุติก็เห็นว่ามันเป็นสมมุติ เข้าใจตามความเป็นจริงของสมมุติ เรามองดูว่า คำพูดพระอุปัชฌาย์ ท่านบอกสุดท้าย จนถึง มรรคผลนิพพาน ตามที่เราพิจารณา กรรมฐานห้า เราจะหลุดจากอาสวะกิเลสได้ เราเชื่อไหมล่ะบัด ถ้าเราเชื่อพระอุปัชฌาย์สอนเราอย่างนั้น แล้วเราก็จะสิ้นอาสวะกิเลสไปได้ นั่นมันไม่มีปัญหาอะไรเลย ในการ ทำงาน ในหน้าที่พลเมืองศีลธรรม เราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เราละในสิ่งที่ควรละเรายึดในสิ่งที่ควรยึด เห็นว่าเป็นไปกับมรรคผลนิพพาน แล้วก็มาเดินตามแนวทางนั้นเท่านั้น ฉะนั้นไอ้การที่เราไปทั่วบ้านทั่วเมือง ไปเพื่อจะแสวงหาโมกขธรรมนั่น แต่โมกขธรรมจริงๆมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในป่าในเขาบ่ หรือมันอยู่ในถ้ำในภูเขาในเหว ในแม่น้ำมหาสมุทร โมกขธรรม หรือมันอยู่ที่กายกับใจของเรานี่โมกขธรรม เราต้องมาเห็นมันเสียก่อนว่าโมกขธรรมมันอยู่ที่กายกับใจ เรายกเอากายของเรานี่ยกเอาใจของเรานี่ขึ้นมาเป็นเครื่องพิจารณา ให้ควรไต่ตองเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา สักว่าแต่รู้สักว่าแต่เห็น ถ้าเราเข้าใจคำว่าสักแต่ว่า มาดูที่ว่าคำว่าสักแต่ว่ามันเป็นยังไง ฉะนั้นแนวทางการปฏิบัติ ประกาศกล้องอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่จะมาเดินตามเท่านั้นเนี่ย เรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนที่จะมาเดินตาม แนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า สมกับความเป็นพุทธะนี้ พระพุทธเจ้ามีความปรารถนาอันใหญ่หลวง ที่จะขนสัตว์ให้ข้ามวัฏฏะ แต่เราจะไปตามไหมล่ะบัดนี้นี่นี่คือตัวปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะไปหรือไม่ไป ถ้าเราไปแล้วก็พระอุปัชฌาย์ก็บอกไว้ มาสุดท้ายภายหลังนี่พวกเราก็มาเกิดในสุดท้ายภายหลังนี่ ก็ยังมีธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นอยู่คือกรรมฐานห้า กรรมฐานห้ามีมาตั้งแต่ ไหนแต่ไร อุปาทวาตถาคตานัง อนุปาทวาตถาคตานัง ทีตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตา สัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่เราพระตถาคตยังไม่เกิดขึ้นมา ความเกิดแก่เจ็บตายก็มีอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่เป็นของที่ไม่มี แต่ไม่มีบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง จะยกเอาความเกิดแก่เจ็บตายนี้มาเป็นอันตราย กับการท่องไปในโลกกว้าง พระเจ้าก็มาเห็นความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็มาเห็นสมณะนักบวชพระเจ้าจึงได้ออกบวชตามแนวทาง ฉะนั้นถึงว่า พระเจ้ายังไม่เกิดความแก่ความเจ็บความตายก็มีอยู่พระเจ้าเกิดมาความแก่ความเจ็บความตายก็มีอยู่ พระเจ้าปรินิพพานไปแล้วความแก่เจ็บตายนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ มันมีบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง จะมาเห็นว่ามันเป็นทุกข์ไหม ความเกิด หรือความแก่ความเจ็บความตายว่ามันเป็นทุกข์ไหม เราจะต้องมาเห็นว่ามันเป็นทุกข์ มันเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เมื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแล้วเรา ก็ต้องหาทางที่จะหนีจากมัน ไม่ต้องการที่จะมาเกิดแบบซ้ำๆซากๆเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอยู่อย่างนี้ เป็นอเนกชานับภพนับชาติไม่ได้ ฉะนั้นเราก็มีทาง ที่จะมาเดินตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า เราจะต้องเป็นบุคคลที่เห็นภัยของวัฏฏะอันนี้ก่อน เราจะต้องมาเห็น ความ ลำบากความทุกข์ยาก ความทุกข์ที่เกิดจากความแก่ ความทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บไข้ได้พยาธิ หรือทุกข์จากความตาย เราจะต้องมาเห็นทุกข์อันนี้ว่ามันไม่น่าพึงปรารถนา ทุกคนจะต้องมาเจอ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีความแก่ความเจ็บไข้ได้พยาธิเป็นธรรมดาของสัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่ผู้เจ้ายังไม่อุบัติขึ้นมาก็เป็นอยู่ผู้เจ้าอุบัติขึ้นมาก็เอาของที่มีอยู่นี่ มาบอกว่าอันนี้มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นพวกเรา จะเข้าใจตามความเป็นจริง ตามความปรารถนาของพระพุทธเจ้าไหมที่ว่าจะขนสัตว์ เพื่อจะนำพาสัตว์ให้ข้ามวัฏฏะ ถ้าหากเรา มีจิตน้อมเอียงมา ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น เราก็จะไปตาม แนวทางของผู้เจ้าว่าจะนำพาสัตว์โลกข้ามวัฏฏะ อันนี้ ทุกวันนี้ที่มีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะสัตว์โลกไม่น้อมเอียงมาในธรรมะคำสั่งสอนของเราตถาคต ของพระตถาคต มันก็เลยดื้อดึง มีทิฏฐิมีมานะมีอาสวะมีกิเลสเข้ามาครอบงำ จิตใจก็เลยหลงไหลไปตามทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั้น ฉะนั้นเราจะต้อง เอาความตายนี่มาเป็นเครื่องพิจารณา ในเมื่อเราเอาความตายมาเป็นเครื่องพิจารณามันไม่มีอะไรที่จะได้ มันมีแต่ของที่จะเสียไปทั้งนั้น เมื่อเรามีโอกาสมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว มาพบธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้ว เรายังเป็นคนที่ดื้อดึง ต่อธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าอยู่ อันใหญ่หลวงที่จะมาถึงเราก็คือ จิตของเราจะต้องไปตกในอบายภูมิสี่ นี่ เพราะเราเป็นคนที่ดื้อดึงต่อคำสอน ไม่ให้ความเคารพยำเกรง ในพระไตรสรณคม ไม่ให้เข้าความเคารพยำเกรง ในข้อที่จะควรงดเว้น เมื่อเราไม่ให้ความเคารพในความยำเกรง ใน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ อันนี้ที่จะเป็นเหตุให้เราไปตกนรก เพราะเราไม่ให้ความยำเกรง ต่อคำสั่งสอนของพระเจ้า ส่วนที่จะนำพาเราให้ข้ามวัฏฏะได้เราไม่เอา เราไปเอาส่วนที่มันจะพาเราตกนรก คือทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันจะพาเราท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะนี้อีกช้านาน ถ้าเราไปตกโลกันตนรกแล้วก็คือไปนิพพานเมืองนรก อย่างอเวจีนรกนี่เขามีอายุนะ ส่วนโลกันตนรกไม่มีอายุนั่น ก็เลยว่านิพพานเมืองนรก ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาใน พระไตรสรณคม ในคำสั่งสอนของผู้เจ้า ผู้เจ้าสอนสองอย่างง่ายๆ สอนให้ละอย่างหนึ่งแล้วก็สอนให้ทำอย่างหนึ่ง ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าทั้งหมดมีอยู่แค่นั้น อันหนึ่งให้ละอันหนึ่งให้ทำ เรียกว่าพาหุริกโต ทำให้มากเจริญให้ยิ่ง ก็จะเป็นไปตามคำสั่งสอนของ พระตถาคตเลย ไม่ต้องมาสนใจกับเรื่อง ที่จะนำพาเรา ลงไปในอบาย เรามาสนใจกับส่วนที่พระเจ้าสอนให้ละ ละอะไร ละสิ่งที่มันจะนำพาเรา ลงนรก มาปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าสอน ให้นำพาไป เทวโลก พรหมโลกนิพพานนั่น เรามาทำเอา ถ้าหากเราไม่ทำมันไม่เกิดขึ้นมานะ เหมือนกับผลละหมากรากไม้ต่างๆเราต้องปลูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเงินมีทองสำหรับที่จะไปซื้อหามา ถ้าเราไม่มีเงินมีทองไปซื้อหามาไปแลกเปลี่ยนมาไม่มีหรอก คำสั่งสอนของพระเจ้านั่นก็เหมือนกัน ถึงจะประกาศกล้องมา สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม ถ้าเราไม่มาเดินตามทำคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น มันไม่เกิดขึ้นมาในหัวใจของเราก็จบ หัวใจของเราเป็นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสครอบคลุมอยู่ เราก็ไปอยู่ตาม อบายภูมินั่น เศร้าหมองบ้าง ขุ่นเคืองบ้าง อยู่อย่างนั้น
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน วัดเวฬุวัน และวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง